สั่นสะเทือน ทักษิณลัดฟ้า ขณะพอทกำลังร่วงหนัก บทความนี้ถูกจัดทำขึ้นโดย เอ ไอ เพื่อเล่าข่าวและวิเคราะห์ปรากฏการณ์ทางการเมืองที่กำลังเดือดดาลอยู่ในเวลานี้นะคะ การเมืองไทยกลับมาสั่นสะเทือนอีกครั้ง เมื่ออดีตนายกรัฐมนตรีอย่างทักษิณ ชินวัตร ตัดสินใจลัดฟ้าออกนอกประเทศ ในจังหวะที่สถานการณ์การเมืองกำลังเข้มข้นที่สุด หลายคนมองว่านี่คือการเคลื่อนไหวที่เต็มไปด้วยความหมายซ่อนอยู่ ไม่ว่าจะเป็นสัญญาณแห่งการถอยหนี หรือการวางหมากใหม่ของตระกูลการเมืองที่ส่งอิทธิพลมานานกว่าสองทศวรรษ การที่ทักษิณเลือกเดินทางออกไปดูไบ ทั้งที่เดิมทีมีข่าวว่าจะไปตรวจสุขภาพที่สิงคโปร์ แต่กลับถูกกักตัว ไม่สามารถลงจอดได้ ก่อนสุดท้ายหันเหเส้นทางไปตะวันออก เรื่องนี้สร้างความประหลาดใจและคำถามจากสังคมอย่างมหาศาลค่ะ ขณะเดียวกันพรรคเพื่อไทย ซึ่งเปรียบเสมือนรากฐานและกำแพงป้องกันของทักษิณ ก็กำลังเผชิญแรงเสื่อมถอยอย่างชัดเจน กระแสนิยมที่เคยสูง กลับร่วงลงอย่างรวดเร็วในสภาวะที่ประชาชนกำลังจับตาการเลือกนายกรัฐมนตรีคนใหม่ หลายฝ่ายมองว่าการหายตัวไปของทักษิณในห้วงเวลานี้ ไม่เพียงทำให้ภาพลักษณ์ของพรรคเพื่อไทยสั่นคลอน แต่ยังยิ่งตอกย้ำความไม่มั่นใจในสายตาประชาชน ว่าพรรคที่เคยเป็นความหวังของคนจำนวนมากกำลังขาดทิศทางและการนำที่ชัดเจนค่ะ สิ่งที่น่าคิดคือทำไมทักษิณถึงเลือกช่วงเวลานี้ในการเดินทางออกนอกประเทศ ทั้งที่อีกเพียงไม่กี่วันข้างหน้า เขามีคดีต้องขึ้นศาล และการเมืองในสภากำลังจะตัดสินอนาคตของประเทศ ด้วยการเลือกนายกรัฐมนตรี หลายเสียงวิเคราะห์ว่าการตัดสินใจเช่นนี้ อาจเป็นเพราะทักษิณเองก็กำลังมองเห็นว่าเกมการเมืองไม่ได้อยู่ในมืออีกต่อไป พรรคภูมิใจไทยและพรรคประชาชน เริ่มจับมือกันแน่นแฟ้น เปิดทางให้อนุทิน ชาญวีรกูล ก้าวขึ้นสู่ตำแหน่งนายกรัฐมนตรีด้วยเสียงสนับสนุนที่แน่นอนกว่า ขณะที่พรรคเพื่อไทยถูกบีบให้ถอยออกจากเวทีอย่างเจ็บปวด ทักษิณอาจหวังว่าการบินออกไปในเวลานี้จะช่วยลดแรงกดดันส่วนตัวและซื้อเวลา แต่สิ่งที่เกิดขึ้นกลับตรงกันข้าม การเมืองยิ่งเดือดมากขึ้น ภาพที่คนไทยเห็นคือผู้นำเงาของพรรคเพื่อไทยหายตัวไป ขณะที่ลูกพรรคต้องต่อสู้ท่ามกลางแรงเสื่อมถอยที่ชัดเจน การเดินทางครั้งนี้จึงไม่ต่างอะไรกับการเขย่าเสถียรภาพ ทั้งพรรคและประเทศไปพร้อมกันค่ะ อีกมุมหนึ่ง นักวิเคราะห์บางส่วนมองว่า ทักษิณอาจยังคงมีแผนลับซ่อนอยู่ การเลือกไปดูไบซึ่งเป็นฐานที่พักพิงเก่าของเขา อาจเป็นการเปิดทางให้วางกลยุทธ์ใหม่สำหรับอนาคต ไม่ว่าจะเป็นการต่อรอง การประสาน หรือการตัดสินใจปล่อยมือจากการเมืองไทยชั่วคราว เพื่อลดความร้อนแรงของกระแสสังคม แต่ไม่ว่าความจริงจะเป็นเช่นไร ความเสียหายที่เกิดกับภาพลักษณ์พรรคเพื่อไทยในช่วงเวลานี้ ก็แทบจะเรียกคืนได้ยากแล้วค่ะ หากมองในแง่สัญลักษณ์ เหตุการณ์นี้สะท้อนให้เห็นถึงจุดเปลี่ยนครั้งใหญ่ของการเมืองไทย เมื่อผู้ที่เคยเป็นศูนย์กลางเกม ถูกสถานการณ์บีบจนต้องถอย ในขณะที่คู่แข่งกำลังก้าวขึ้นมาแทน ความร่วงโรยของพรรคเพื่อไทยจึงไม่ใช่แค่การพ่ายแพ้ทางคะแนนเสียง แต่คือการสูญเสียพลังศรัทธา ที่เคยมีต่อทักษิณและครอบครัวการเมืองของเขาด้วยค่ะ คำถามสำคัญที่สังคมอยากรู้ต่อไปคือ ทักษิณจะกลับมาตามที่ให้คำมั่นไว้หรือไม่ และการกลับมาครั้งนั้นจะทำให้เกมการเมืองเปลี่ยนแปลงอีกครั้งหรือเปล่า หรือสุดท้ายนี่คือฉากจบของยุคทักษิณที่ค่อยๆเลือนหายไปต่อหน้าประชาชน ความไม่แน่นอนที่กำลังปกคลุมอยู่เหนือการเมืองไทยในเวลานี้ จึงยิ่งทำให้ทุกสายตาต้องจับจ้องอย่างใกล้ชิดค่ะ เมื่อพรรคเพื่อไทยกำลังร่วงหนัก การหายตัวไปของทักษิณยิ่งกลายเป็นแรงสั่นสะเทือนที่ไม่อาจมองข้ามได้ ประเทศไทยกำลังเดินเข้าสู่จุดเปลี่ยนที่สำคัญที่สุดอีกครั้ง และประชาชนคือผู้ที่จะต้องเผชิญผลลัพธ์ของเกมการเมือง ที่เต็มไปด้วยการต่อรอง การทรยศ และการดิ้นรนเพื่ออำนาจในครั้งนี้